สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระดีกีฬาดัง วันนี้เราจะพาไปติดตามแมตช์วอลเลย์บอลชายสุดมัน ในรายการ Alas Pilipinas Invitational 2025 ที่สนาม Smart Araneta Coliseum กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นเกมที่แฟนลูกยางเจ้าถิ่นรอคอย เพราะเป็นการดวลกันระหว่าง ทีมชาติฟิลิปปินส์ Alas Pilipinas กับทีมชาติไทย บอกเลยครับว่าบรรยากาศทั้งสนามลุกเป็นไฟ เกมนี้สู้กันดุเดือดถึง 5 เซตเต็มครับ โดยผลการแข่งขันจบลงด้วยชัยชนะของทีมเจ้าบ้าน Alas Pilipinas ชนะทีมชาติไทยไป 3-2 เซต ผลแต่ละเซตมีดังนี้ เซต 1 ไทยเฉียบขาดกว่าชนะไปก่อน 25-21 เซต 2 ฟิลิปปินส์ตีเสมอทันควัน 25-21 เซต 3 เกมยังคงสูสี แต่ฟิลิปปินส์เฉือนเอาชนะได้อีกเซต 25-22 เซต 4 ไทยไม่ยอมง่ายๆ ตีเสมอได้อีกครั้ง 25-21 และเซตสุดท้ายเซตตัดสิน ฟิลิปปินส์อาศัยจังหวะเด็ดขาด พลิกขึ้นนำและปิดเกมไปได้ด้วยคะแนน 15-12 รวมแล้วฟิลิปปินส์ชนะ 3 เซตรวด คว้าชัยในบ้านอย่างสุดมัน มาดูสถิติเซตแรกกันครับ ทีมชาติไทยเล่นได้สมดุลทั้งรุกและรับ ทำคะแนนรวม 25 แต้ม เท่ากับฟิลิปปินส์ที่ได้ 21 แต้ม บล็อกฝั่งละ 1 คะแนน แต่ทีมไทยได้เปรียบที่ลูกเสิร์ฟทำไปถึง 2 เอซ ขณะที่ฟิลิปปินส์ไม่มีเลย ความผิดพลาดของคู่แข่ง ไทยเก็บได้ 8 แต้ม ส่วนฟิลิปปินส์ได้
ปินัสที่ทำได้ดีกว่าในจังหวะสุดท้าย เก็บเซตนี้ไปได้ด้วยคะแนน 25-21 ตีเสมอเป็น 1-1 เซต มาดูสถิติกันครับในเซตที่ 2 ฟิลิปปินส์ทำคะแนนรวมได้ 25 แต้ม ขณะที่ไทยตามมาใกล้ ๆ ที่ 21 แต้ม เกมรุก Attacks ฟิลิปปินส์ทำได้ 16 ครั้ง ส่วนไทยได้ 12 ทั้ง 2 ทีมมีบล็อกเท่ากันที่ 3 แต้ม เสิร์ฟเอสก็เท่ากันที่ฝั่งละ 2 คะแนน ความผิดพลาดจากคู่แข่ง opponent errors เท่ากันทั้งสองฝั่งที่ 4 แต้ม ถือว่าเป็นเซตที่เล่นกันอย่างสูสีมากครับ แต่ที่ฟิลิปปินส์ทำได้ดีกว่าเล็กน้อย ก็คือการหนาม เข้าสู่เซตที่ 3 สถานครับว่ามันจนลืมหายใจ Alas Pilipinas เฉือนชนะทีมชาติไทย 3-2 เซตต่อ 21 เซต 5 ฟิลิปปินส์ชนะ 15-12 รวมใช้เวลาแข่งขันทั้งหมด 122 นาที เกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันครับ แต่คือการแสดงศักยภาพของทั้งสองสนาม ส่วนไทยก็ไม่ยอมแพ้จนถึงแต้มสุดท้าย เกมนี้ถือเป็นแมตช์ที่มันสุดๆครับ ทั้งสองทีมสู้กันสมศักดิ์ศรี เสิร์ฟบุกสลับกันตลอด และแน่นอนหลังจบแมตช์โลกออนไลน์ของฟิลิปปินส์ก็ร้อนระอุ มีคอมเมนต์มากมายเข้ามายกย่องทั้งสองทีม มากระตุ้นผู้ชมเปิดเข้าสู่ช่วงถัดไป แล้วแฟนฟิลิปปินส์เขาคิดยังไง มีใครชมทีมไทยบ้างหรือเปล่า และใครคือ MVP ในสายตาแฟนบอล เดี๋ยวช่วงต่อไปทีมงานสาระดีกีฬาดังจะพาไปดูคอมเมนต์กันครับ ไปชมกันเลย และหลังจบแมตช์สุดมัน ฟิลิปปินส์เฉือนชนะไทยไป 3-2 เซต โลกโซเชียลของเจ้าถิ่นก็แทบลุกเป็นไฟครับ หนึ่งในคอมเมนต์ที่ถูกแชร์กันมากที่สุดก็คือ เหมือนย้อนกลับไปตอนซีเกม 2019 เลย ที่ฟิลิปปินส์เอาชนะไทยได้ PH Love ขอแสดงความยินดีกับทีมอาลาส นี่แหละวิธีฉลองวันประกาศอิสรภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด ใช่ครับ เพราะเกมนี้แข่งกันในวันที่ 12 มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันประกาศอิสรภาพของฟิลิปปินส์พอดี ชัยชนะในวันนี้ก็เลยกลายเป็นของขวัญพิเศษที่แฟนๆ รู้สึกว่ามีความหมายมากเป็นพิเศษ มันไม่ใช่แค่ชนะในสนาม แต่มันคือความรู้สึกของชาติที่ได้แสดงศักยภาพออกมาในบ้านตัวเอง และเอาชนะทีมแกร่งอย่างไทยได้อย่างสมศักดิ์ศรี อีกหนึ่งคอมเมนต์จากแฟนฟิลิปปินส์ที่น่าสนใจมากครับ เขาเขียนไว้แบบนี้ หวังว่าทีมชุดนี้จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไป แกนหลักของทีมดูมีอนาคตมากเลยครับ ยินดีด้วยกับ Alas Pilipinas เป็นคอมเมนต์ที่สะท้อนมุมมองระยะยาวเลยครับ แฟนคนนี้ไม่ได้แค่ดีใจกับชัยชนะ แต่ยังมองเห็นศักยภาพของนักกีฬาชุดนี้ ว่ามีของ มีอนาคต และถ้าต่อยอดได้ดี ฟิลิปปินส์อาจกลายเป็นทีมท็อปของเอเชียในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็ได้ อ้าว คอมเมนต์นี้มาแบบสุดๆ เลยครับ ใส่อารมณ์มาทั้งบรรทัด ฟังแล้วอดยิ้มไม่ได้จริงๆ เก่งมากเลยทีมอาลาส เอาชนะไทยได้ แถมตอนนี้ยังไม่มีบากูนัสด้วยนะ แล้วถ้าบากูนัสอยู่ด้วยล่ะ จะเป็นยังไง ก็ชนะเหมือนเดิมนั่นแหละ ฮ่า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 โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นคอมเมนต์ที่สะใจสุดๆ แถมยังแอบแซวฝั่งไทยแบบติดตลกด้วย ซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าแมตช์นี้ฟิลิปปินส์เล่นกันได้ดีจริงๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ไม่มีตัวหลักอย่างไบรอันบากูนัสอยู่ในสนามตลอดเวลา แต่ก็ยังสามารถเฉือนชนะทีมไทยได้ และคอมเมนต์แนวนี้ก็คือสีสันของเกมกีฬาครับ มีทั้งมุมฮา มุมแซว และมุมภูมิใจในทีมตัวเองแบบสุดหัวใจ คอมเมนต์ต่อไปนี้ต้องบอกว่า นอกจากจะดีใจกับทีมชายแล้ว ยังแอบไปฝากความหวังไว้ที่ทีมหญิงอีกด้วยนะครับ ขอให้ทีมหญิงของไทยแพ้ด้วยเลย จะได้เบ่งบานให้สุดๆ ขอแสดงความยินดีกับทีมอลาสด้วยนะครับ โอ้โห คำว่าจะได้เบ่งบานของแฟนคนนี้นี่ สะท้อนอารมณ์สะใจหลังทีมชายชนะได้แบบชัดเจนจริง ๆ แม้จะเป็นคอมเมนต์แนวขำๆแซวฝั่งตรงข้าม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เกมนี้ทำให้แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์รู้สึกภูมิใจ และเชื่อมั่นในทีมตัวเองมากขึ้น จนอยากเห็นฟอร์มแบบนี้เกิดขึ้นในทุกระดับไม่เว้นแม้แต่ทีมผู้หญิง แน่นอนครับว่าในอีกมุมหนึ่งก็มีแฟนวอลเลย์บางคนที่มองแบบวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา อย่างคอมเมนต์นี้ที่เขียนไว้ว่า ทีมที่ฟิลิปปินส์เจอในรายการนี้ก็แค่ทีมสโมสร ไม่ใช่ทีมชาติ ถ้าต้องเจอกับทีมชาติจริง ๆ รับรองว่าไม่ง่ายแน่นอน ฟังแล้วก็ต้องบอกว่ามีเหตุผลเหมือนกันครับ เพราะในรายการ Alas Pilipinas Invitationals นี้ ฝั่งทีมไทยก็ส่งทีมชุดผสมจากสโมสรไม่ใช่ทีมชาติเต็มตัวเช่นกัน แสดงให้เห็นว่าแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์บางกลุ่ม ยังอยากเห็นทีมรักของตัวเอง เจอกับทีมชาติจริง ๆ ในรายการใหญ่ เช่น เอเชียนเกมส์ ซีเกมส์หรือแม้แต่ AVC Cup เพื่อจะได้วัดพลังกันแบบแฟร์ๆตัวจริงปะทะตัวจริง ลำดับต่อไปคือคอมเมนต์ที่อยากหยิบมาให้ทุกคนฟัง ไม่ได้เน้นดราม่า แต่สะท้อนความรู้สึกของแฟนวอลเลย์ฟิลิปปินส์ได้ลึกมากครับ เวลาทีมอาลัสชนะ คนก็ชมกันใหญ่ แต่พอทีมแพ้เท่านั้นแหละ โดนด่ากระหน่ำทันที <laughs> ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีมอาลัสครับ หลายคนฟังแล้วอาจจะพยักหน้าเบาๆ เพราะมันคือความจริงของโลกกีฬาในยุคออนไลน์ คำชมมาก็แรง คำด่าก็แรงยิ่งกว่า แต่สิ่งที่คอมเมนต์นี้สะท้อนออกมาได้ดีมากคือ ความรักที่ไม่หวั่นไหวตามกระแส เพราะถึงแม้จะรู้ว่าทีมยังมีจุดบกพร่อง เขาก็ยังเลือกจะยินดีกับชัยชนะ และให้กำลังใจในทุกเกมที่ลงสนาม คอมเมนต์ลำดับต่อไปนี้รวมทุกอารมณ์ไว้ครบเลยครับ ทั้งความยินดี ความภาคภูมิใจ และการให้กำลังใจแบบจัดเต็ม ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลชายและหญิงของฟิลิปปินส์ ทั้งสองทีมสามารถโค่นทีมยักษ์ใหญ่อย่างไทยและคาซัคสถานได้สำเร็จ นี่แหละคือของขวัญวันประกาศอิสรภาพอย่างแท้จริง ฟังแล้วต้องบอกเลยครับว่าแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์คนนั้นไม่ได้แค่ดีใจกับชัยชนะของทีมชาย แต่ยังยกย่องทีมหญิงที่เอาชนะคาซัคสถาน ซึ่งเป็นทีมระดับท็อปของเอเชียได้อีกด้วย มันคือช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองที่ไม่ใช่แค่เรื่องชาติ แต่รวมถึงความสำเร็จของนักกีฬาทั้งชายและหญิง ในวันที่ 12 มิถุนายน วันชาติฟิลิปปินส์ มุมมองของชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมา มาแบบมั่นใจสุดๆเลยครับ เหมือนจะบอกกับทีมไทยว่าระวังไว้ให้ดี นี่แหละ preview ของซีเกมส์ไทยถึงกับช็อก เล่นดีมากเลยนะ Alas Men เป็นคอมเมนต์ที่สื่อสารได้ชัดมากครับ ว่าชัยชนะของฟิลิปปินส์ในแมตช์นี้ มันไม่ได้จบแค่ที่รายการ Invitationals เท่านั้น แต่มันคือคำเตือนล่วงหน้าก่อนจะถึงศึกซีเกมส์ในครั้งต่อไป และที่สำคัญคือมันแสดงให้เห็นว่าแฟนๆ เริ่มเชื่อมั่นในทีมชายของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วจริงๆ และคอมเมนต์นี้ก็ปิดท้ายได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ นี่แหละ preview ของซีเกมส์ไทยถึงกับช็อก แฟนฟิลิปปินส์คนนี้ส่งสารไว้ชัดเจนว่า แมตช์นี้อาจไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่มันคือสัญญาณจาก Alas Pilipinas ว่า เราพร้อมแล้วที่จะเป็นผู้ท้าชิงตัวจริงในอาเซียน ไทยกับฟิลิปปินส์สองชาติที่เคยไล่กันในทุกซีเกมส์ทุกรายการ วันนี้ต่างฝ่ายต่างรู้ดีว่า ทุกแต้มที่ชนะได้มีค่าเกินตัวเลขในสกอร์บอร์ด และนี่ก็คือภาพรวมของแมตช์สุดมัน พร้อมเสียงสะท้อนจากแฟนวอลเลย์ฟิลิปปินส์ที่ทั้งปลื้ม ทั้งแซว ทั้งปลุกใจกันอย่างคึกคัก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสาระดีกีฬาดังของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการลูกยางเอเชีย วันนี้ผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ